วันนี้มาจังหวัดราชบุรีครับ นี่คือถนนครับ วิ่งรอบเขางูครับตอนนี้มาอุทยานหินเขางูครับ ถ้า เลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐีกันแน่ฮะนักท่องเที่ยวนี่ปรับปลายเลยนะฮะ นี่ฮะ เมื่อก่อนนักท่องเที่ยวเยอะนะนักท่องเที่ยวปรับปลาย นี่อุทยานเขางู บรรยากาศ นี่เขาเก็บบานประตูด้วยเหรอ พี่เขาเก็บประตูด้วยเหรอ เดินเข้าฟรีใช่ไหม คนไม่มีเลยเหรอพี่ คนน้อยเหรอ พี่ก็บอกคนน้อย มาเดินแล้วก็กลับไม่รู้จะไปไหนเนาะ นี่ โครงการพัฒนาอุทยานเขางูก็ขึ้นป้ายครับนี่บรรยากาศ
เข้าใน Google แล้วพิมพ์ว่ามุมลับเขางูได้เลยนะคะ ถ้าจะไปเที่ยวตรงนี้
เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่ เป็นแลนด์มาร์คของเราอีกที่หนึ่งตอนนี้
อยู่ตรงไหนฮะ
ดังในตัว Google ค่ะ มันจะไปทางข้างหลังโซนข้างหลัง
อ๋อแต่ถ้าเดินมันไม่ถึงใช่ไหมต้องนั่งรถ
ใช่ค่ะถ้าเอารถ
นี่เรือนเขางูครับ โอ้สวยปลูกหญ้าเอาหญ้าเทียมมาผสมหญ้าจริงก็สวย นี่ ตรงนี้เมื่อก่อนก็ทำสัมปทานนะเกี่ยวกับหินไง พอเขาถอนหมดสัมปทานก็มาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอุทยานหินเขางู นี่ ดูน้ำตกเอาน้ำขึ้นไปข้างบนลงมาตกสวย นี่ดูบรรยากาศนะฮะผมส่อง ไปทั่วๆแล้ว นู่นน้ำตกสวยมากเลย เขาดูดน้ำขึ้นไปแล้วทำให้มันตกลงมาหน้าผา มันก็ไม่มีทางน้ำลงมาหรอก แต่เป็นไอเดียแบบสุดยอดมากเลยนะดูน้ำตกก่อน เนี่ยดูน้ำตกก่อนโอ้ สุดยอดสุดยอด นี่บรรยากาศของ อุทยานเขางูครับนี่นักท่องเที่ยวครับ แต่ก็ปรับลายนะปรับลายนะอันนี้อุทยานหินเขางูที่สะพานขึง สะพานแขวง สะพานขึงสะพานแขวง อย่างนั้นแหละ นี่นักท่องเที่ยว สวยสวย นี่ก็มีเรือให้ด้วยนะแต่ก็น่าจะคิดค่าเช่าอ่ะ นี่นักท่องเที่ยวนะยืนนั่งกันปรับลายแต่น้ำตกสวยมากเลย ต้องใช้ ไฟเยอะอ่ะดูดน้ำขึ้นไปอ่ะ โอเคครับอุทยานเขาหิน อุทยานหินเขา บรรยากาศ พอประมาณครับ